ณขณะนี้เนี่ยหลังจากที่มีคลิปเสียงออกมาต่างๆมากมายเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรออกมาอีกไหมฮะเนี่ย
ก็ตอนนี้ยังครับยังครับท้องฟ้าแจ่มใสครับคุณอ๊อฟ
ตอนนี้ยังแปลว่าอนาคตไม่แน่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่แน่ไม่หรอกผมก็ผมก็ไม่ใช่คนปล่อยลมเพลลมพัด
<laughs> ลมเพลมพัดอีกแล้วนะเมื่อเมื่อช่วงบ่ายจริงๆผมกับทนายวิทูลเนี่ยเราเพิ่งคุยกันนะฮะแล้วทนายวิทูลก็บอกผมว่า
ใช่ครับ
ทนายวิทูลเนี่ยไม่ได้ปล่อยนะฮะลมเพลมพัดนี่คนเขาก็เลยถามไงทนายวิทูลว่าหรือมีออเดอร์จากบอสพอลมาให้ทนายแอบทำหลุดหรือเปล่าทนายไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นปล่อยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไม่หรอกลมเพลลมพัดล้วนๆเลยผมก็ตกใจเลยบางที
<laughs> ตกตกใจจริงตกใจปลอมเนี่ย
ตกใจจริงครับโอ้หลุดไปได้ยังไง
<laughs> ตก อ๋อ อ่ะ
ครับผม
ทนายครับอย่างนี้คือณวันนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคุณกฤษอนงค์เนี่ยคือมีสองเรื่องถูกไหมฮะคือเรื่อง เจ็ดแสนห้าหมื่น กับเรื่องยี่สิบล้านผมก็ใจถูกไหมฮะ
ครับ ครับผม
เออณณตอนนี้มีเท่านี้ถูกไหมแล้วแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
เออเดี๋ยวมีเรื่องมี เอ่อกำลังไล่ตามรายการที่เขาไปให้สัมภาษณ์อยู่ครับก็จะฟ้องหมิ่นประมาทครับผม
อ๋อจะฟ้องหมิ่นประมาทด้วย
ใช่ครับ
เอ่อเคสของ เจ็ดแสนห้าหมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวกวนทนายวิทูลเท้าความสั้นๆนิดนึงฮะว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น นี่ก็คือที่บอสพอลจำเป็นต้องจ่ายเพื่อแลกกับการที่ไม่ให้เขาไปร้องเรียนอะไรต่อกรณีผู้เสียหายแปดสิบเก้าคนล็อตแรกถูกไหมฮะ
ในไฟล์เสียงมันจะเป็นชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ไฟล์เสียงตัวนั้นนะครับเป็นชั่วโมงครึ่งแล้วก็เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า เหมือนจะเอาเอาเอา พวกกลุ่มคนที่เขา ที่เขาเสียผลประโยชน์อ่ะเอาไปเอาไปออกสื่อที่สคบ
ครับ
ครับผมออกสื่อของสคบไอ้เรื่องร้องเรียนไม่เท่าไหร่หรอกคุณชี้แจงได้
อืม อ
แต่การเอาไปออกืสื่อเนี่ยผมก็จะเอาไปออกสื่อทำจะทำให้ทางดิไอคอนเสียชื่อเสียง
ม ครับอืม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 
ครับผม
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ก็เลยขอให้จ่ายขอให้เคลียร์
ครับบอสพอลก็ยอมจ่ายไปถูกไหมฮะ
ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่น
ก็จ่ายไปจ่ายไปสามแสนก่อนครับเป็นเงินสด
ครับ
แล้วก็สี่แสนห้านี่คือหลังจากที่เราจ่ายไอ้กลุ่มคนที่ อ้างตัวเป็นผู้เสียหายครับพอจ่ายไปครบปุ๊บถึงจะจ่ายสี่แสนห้าทีหลัง
ครับ อืมผมผมคงต้องถามแบบตรงไปตรงมาอีกครั้งหนึ่งนะผมเข้าใจว่าทนายวิทูลคงได้รับคำถามนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าสังคมก็ยังมีบางส่วนนะครับที่มองว่าถ้าคุณพอลหรือว่าดิไอคอนกรุ๊ปไม่ผิดเนี่ยทำไมต้องจ่ายอะ
ครับ ครับ บางเออช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้งาน ไอ อี ครับงาน ไอ อี คืองานโปรงานของดิไอคอนที่เราจัดเป็นประจำอะครับ
ครับ
พอใกล้ช่วงงาน ไอ อี เนี่ยเขาก็มามามาคุยมาเคลียร์กับเราช่วงงาน ไอ อี เหมือนกัน
อืม
ครับผมพอเป็นช่วงงาน ไอ อี เนี่ยเราจะทำให้ถ้าเกิดมีภาพลักษณ์อะไรมันตีเสียออกไปเนี่ย มันจะมีคนมางาน ซึ่งเป็นงานใหญ่ที่จัดเป็นประจำอะครับ
อืม ครับครับไม่ไม่
ก็เลยก็เลยต้องยอมจ่ายเพื่อไม่กระทบกับงานนั้น
โอ้แต่แต่แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครก็ได้ก็ไปแอบอ้างแล้วอย่างนี้ไม่ต้องจ่ายให้ทุกคนเลยเหรอฮะถ้าอย่างนั้น
ก็ก็ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้เป็นทนายในช่วงนั้นเนาะ
ครับ
ก็ถ้าเป็นผมอยู่ผมคงไม่ให้จ่ายอ่ะเป็นตายก็
อื ม
ตายก็ต้องตายอ่ะผมเป็นสไตล์นี้ไงแต่เขาเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาก็ไม่อยากมีปัญหา
อืมอืม ครับ
บอกประกอบประกอบกับคลิปเต็มหกชั่วโมงเนี่ยมีตัวเขาเองก็มาพูดถึงรัฐมนตรีน้ำด้วย
ครับ
ที่บอกว่ารัฐมนตรีน้ำจะตั้งเขาเป็นเอ่ออะไรนะไอ้องค์
อ่า
กลุ่มองค์กรศูนย์ศูนย์ต่อต้าน การขายตรงผิดกฎหมายอะไรเงี้ยของเขาอะครับที่เขาพูดในไฟล์เสียงเขาอะครับ
ครับครับ
แล้วก็ทำงานให้รัฐมนตรีน้ำมาถามว่าเป็นใครใครก็กลัว
อืม
เราก็ไม่ได้ไปเช็คเราคือคุณพ้องคงไม่โทรไปไปเช็ครัฐมนตรีน้ำหรอกครับว่าเป็นจริงหรือเปล่าว่าไม่มีเบอร์รัฐมนตรีน้ำ
ครับครับแต่อะอย่างอย่างประเด็นที่มีการแอบอ้างรัฐมนตรีน้ำคุณจิราพรสินธุไพรเนี่ยหรือว่าอ้างว่าต้องจ่ายให้พ่อรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆคุณจิราพรเพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้ไม่นานนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเท่าที่ทนายคือทนายก็เพิ่งจะมาเหมือนกันเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยบอสพอลเล่าให้ฟังไหมครับว่ามีแอบอ้างคนอื่นอีกหรือเปล่า
ครับ เออ ผมต้องนั่งฟังคลิปเสียงนั่งไล่ฟังคลิปเสียงครับก็มีแอบอ้างไปทั่วครับแอบอ้างไปยังรัฐมนตรีหลายท่านเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าไฟล์เสียงเดี๋ยวผมต้องนั่งไล่ดูครับผมว่ามีแอบอ้างถึงใครบ้าง
อ๋อ โอ้ยนี่แปลว่าถ้าลมเพลมพัดมาเราอาจจะได้ยินเสียงอ้างไปถึงรัฐมนตรีคนอื่นอีกแล้วฮะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เลย อ่ะอ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ที่เกี่ยวข้องกับคุณคุณกฤษอนงค์เนี่ยคนก็จะถามถึงคุณฟิล์มรัฐภูมินะฮะว่าอย่างกรณีคุณฟิล์มรัฐภูมิที่ปรากฏอยู่ในคลิปเสียงเนี่ยตอนนี้ทนายวิทูลจะยังไงต่อกับคุณฟิล์มฮะ
อ๋อของคุณกรณีคุณฟิล์มเดี๋ยวจะดำเนินคดีพร้อมกับคุณพัฒน์นะครับคือวันวันถ้าได้หนังสือมอบอำนาจทันก็คือวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ
ไปแจ้งความที่กองปราบครับผม
อ๋ออันนี้ของคุณฟิล์มนี่จะเป็นข้อหาอะไรครับ
พยายามฉ้อโกงครับ
พยายามฉ้อโกงข้อหาเดียวเลยใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ประชุมกับทางทีมทนายอีกทีหนึ่งแล้วเป็นพยายามเป็นพยายามฉ้อโกง
พยายามฉ้อโกง
ข้อหาเดียวเลย
อ๋อกับกับกับคุณฟิล์มกับดิไอคอนเนี่ยก็คือมีแค่เฉพาะกรณียี่สิบล้านที่อ้างว่าจะไปออกโหนกระแสเคลียร์ได้ถูกไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอ่ะแล้วแล้ว ล่าสุดเนี่ยทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วได้ให้สัมภาษณ์นะฮะผมไม่แน่ใจว่าทนายวิทูลได้ฟังหรือยังเขาบอกว่าพบเส้นเงินจากแม่ของนักการเมืองสอเสือไปยังนักการเมืองสอเสือสิบล้านบาท
ครับ ครับ
แต่ยังไม่ชัด
ครับ
ว่าเป็นเส้นเงินจากดิไอคอนหรือไม่เนี่ยตรงนี้ทนายวิทูลว่าไงฮะประเด็นนี้
ครับ โอ้ผมว่าเป็นเรื่องของแม่กับลูกเขามั้งเรื่องนั้นเนี่ย ผมไม่ออกความเห็นนะครับ
คือคือคนก็ถามไงทนายวิทูลเหมือนที่ผมถามทนายเมื่อตอนบ่ายแหละผมเท้าความนิดนึงแล้วกันว่าคือตอนที่คุณพอลไปออกโหนกระแสเนี่ยเหมือนหลุดออกมาว่าจ่ายให้กับใครบางคนไปเดือนละแสนอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีคลิปเสียงออกมาเหมือนกับมีการจ่ายเงินกันไปแล้วคนก็เลยเชื่อมโยงว่ากรณีเดียวกันกับเรื่องนี้หรือเปล่าเงี้ยทนายวิทูล
<laughs> ครับ ครับ อ๋อผมว่าคนละเรื่องกันนะ
นะ คือ
ครับ
คือทางทางบอสพอลยืนยันนะฮะว่ากับนักการเมืองคนนี้เนี่ย ตกลงได้มีการจ่ายเงินไหมฮะ
ครับ ไม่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 ได้จ่ายครับไม่ได้จ่าย
อืมไม่ไม่มีหนึ่งแสนสองแสนสองล้านไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้จ่ายครับถ้าตามเส้นถ้าตามเส้นเงินก่อนหน้านั้นนะไม่ได้จ่าย
หรือว่ามี
แต่ตอนปีหกหกก็ไม่มีนะก็ไม่ได้จ่ายนะ
ครับแล้วอ๋อหกหกไม่ได้จ่ายหกเจ็ดไม่ได้จ่ายก่อนหน้านั้นมีไหมฮะ
ครับผมไม่มีหลักฐานเลย หกหกคลิปเสียงอ่ะคุยหกหก
ครับ
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นผมดูเส้นดูดู statement นะครับเป็นเงินทำบุญซะส่วนใหญ่ด้วย เป็นเงินทำบุญซะส่วนใหญ่แล้วก็เงินกู้ยืมกันเฉยๆไม่มีอะไรครับ
อ๋อ ครับครับครับเออคือคือพี่น้องประชาชนเขาก็ฝากถามมาฮะทนายว่าทำไมเหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับคำหรือเปล่าตอนแรกทำให้คนทั้งประเทศเข้าใจว่าจ่ายให้กับนักการเมืองทนายความนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนกับเอาผิดคุณกฤษอนงค์คนเดียวเลยแต่ว่านักการเมืองคนดังเนี่ยจู่ๆก็ไม่เอาเรื่องแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับเออต้องต้องอย่างนี้ฮะต้องอธิบายอย่างนี้ คือ คือคิดคือณตอนนั้นนะครับสภาพจิตใจของคุณพอหรือการพูดจากสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันมันอาจจะมีอยู่ในพูดคุยในความอยู่ในช่วงที่กดดันหรือมีความเครียดนะครับเลยเลยตอบอะไรไปที่ ที่ที่ที่ไม่ที่ไม่รู้ตัว
อืม ครับอืมเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า
แต่พอแต่พอพอให้ปากคำกับพลตำรวจโทจรูญเกียรติปานแก้วเขาก็ให้ปากคำเหมือนที่ผมพูดนะ
อ๋อก็คือไม่ได้จ่ายถูกไหมฮะ
ครับไม่ได้จ่ายครับผม
อ่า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 แล้ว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 มีคนอื่นอีกไหมฮะเนี่ยนอกจากคุณกฤษอนงค์หรือว่าใครเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับโอ้
ผมไม่ไม่
มีหลายหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมไม่ทราบแล้วครับอันนี้
อ่าคุณพอลยังไม่ได้บอกอะไรใช่ไหมฮะ
จะต้องไปตามดู ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก
อืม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 อ่ะ
ครับผม
ณณตอนนี้ครับทนายวิทูลออกมาเนี่ยมันก็คือกรณีว่าดิไอคอนเหมือนกับเป็นผู้เสียหายเพราะว่าถูกนักร้องเรียนตบทรัพย์นั่นนู่นนี่เนี่ยสังคมเขาก็ถามว่า
ครับ
อันนี้มันเป็นแผนการทำคดีของฝั่งดิไอคอนตั้งแต่ต้นหรือเปล่าว่าเบี่ยงเบนประเด็นให้สังคมไปสนใจเรื่องอื่นแทนที่จะมาโฟกัสเรื่องผู้เสียหายอย่างเงี้ยครับ
โอ้ผมก็โฟกัสคดีคดีเนื้อหาคดีหลักอยู่นะ
ครับ
เพียงแต่ว่าในเพียงแต่ว่ารายละเอียดในการต่อสู้คดีก็เราคงไม่ได้เอามาพูดครับ
อืมอืมอืม
ไม่ได้เอามาพูดมากมีร้อยหนึ่งก็พูดประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมแปลว่า
ครับผมส่วนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องที่โดนโดนเป็นผู้เสียหายก็อีกเรื่องหนึ่งครับแยกจากกันเลย
โอเคเย
แต่จักรวาลเดียวกันนะแต่ว่ามันคนละเส้นเส้นเส้นเวลาครับ
ครับครับจักรวาลเดียวกันคนละเส้นเวลาแปลว่าที่ที่ ดี เอส ไอ รับเป็นเจ้าภาพเอ่อมีทั้งข้อหาฟอกเงินแชร์ลูกโซ่อะไรเนี่ยอันนี้เราหนักใจไหมฮะ
ไม่ได้หนักใจครับประเด็นนี้สู้ได้ครับประเด็นนี้ชี้แจงได้และสู้ได้
ยัง อ๋อยังยังมั่นใจใช่ไหมฮะ
ก็ก็อย่างนี้ครับถ้าพูดเป็นข้อกฎหมายคือว่าจุดตัดของจุดตัดของขายของของเออพรกให้กู้ยืมเงินที่การที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับคือคุณต้องการันตีผลตอบแทน
ครับ อืม
แต่ของดีไอคอนไม่มีการันตีผลตอบแทน
อืม
หัวใจของแชร์ลูกโซ่คือตัวนี้ตัวเดียวเลย ถ้ามีการันตีผลตอบแทน ผิดกฎหมายตัวนี้แน่นอน
ครับ อืมแปลแปลแปลว่าเอ่อเหมือนเหมือนกับที่คุณพอลเคยมาออกรายการก็คือหลายๆเรื่องเนี่ยคุณพอลจะบอกว่าคุณพอลไม่รู้เรื่องแต่ว่าแม่ข่ายไปทำกันเองอะไรประมาณนั้นไหมฮะ
ครับผม คือเราดูจากนโยบายบริษัทเป็นหลักนะครับ
ครับ
เราเออทางบริษัทดีไอคอนกับตัวคุณพอแล้วก็ตัว เออผู้ต้องหาที่เหลือครับไม่เคยการันตีผลตอบแทนการขายนะไม่ไม่ไม่เคยการันตีผลตอบแทนคือเอาคุณเอาเงินมาแล้วเราให้เงินคุณไปอ่ะ
ครับ
ไม่เคยมีการันตีผลตอบแทนเลย ครับผม
อืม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 
คุณคุณคุณซื้อของคุณเปิดบิลเราไปคุณต้องขายของถึงจะได้ตังค์
ครับ
ส่วนส่วนคนที่เป็นตัวแทนที่อยู่อันดับบนขึ้นไปก็จะเป็นเป็นได้เป็นกรณีที่ได้ส่วนลดจากการซื้อของ
ครับ
กำไรกำไรที่เขาจะได้กันคือส่วนต่างราคาที่เขาขายได้เท่านั้นเองครับ
ครับครับเออ
ครับผม
มีมีมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานะทนายวิฑูรย์ <laughs> แบบนี้ว่าตอนนี้เหมือนกับฝั่งดีไอคอนเนี่ยพยายามจะจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายเพื่อรีบเยียวยาอะไรแบบนี้แล้วจำนวนผู้เสียหายจะได้ลดลงอันนี้จริงไหมฮะ
ครับ ตอนนี้ไม่จริงครับโดนอายัดบัญชีอยู่ครับแต่ก็แต่ก็ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางครับอย่างอย่างที่ เอ่อผู้คนที่คนที่อ้างเป็นตัวเป็นผู้เสียหายแล้ว มีคนรอบตัวเสียชีวิตอย่างเงี้ยตอนนี้ที่เขาเสียชีวิตแล้วก็คนที่เป็นตัวแทนตัวแทนของบริษัทที่เป็นกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นคนคนผู้พิการอย่างเงี้ยทางคุณพอก็โอนตังคืนนะโอนตังให้เลยนะนั่นคือเราไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูถึงเนื้อหาคดีนะครับ
ครับ ครับครับ
ว่าว่าเราสู้ได้หรือสู้ไม่ได้อันนี้คือหลักมนุษยธรรมล้วนๆเลย
ครับ โอเคครับอ่ะสุดสุดท้ายครับจะยื่นประกันตัวสิบแปดบอสเมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับผม เอ่อตอนนี้ยังไม่ยื่นครับเพราะว่าเมื่อวันเสาร์เพิ่งยื่นประกันตัวบอสวินไป
ครับ
เพิ่งยื่นประกันตัวคุณคุณวินไปปรากฏว่าศาลยกคำร้องไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่า เขาป่วยขนาดไหนคือเขาเป็นมะเร็งมะเร็งในระยะระยะสาม
อ๋อ
ผมก็ไปยื่นประกันเมื่อวันเสาร์ปรากฏว่าศาลไม่ถามเลยเลยแล้วก็ยกคำร้องเลย ผมก็งงดีเหมือนกัน
อืม
งงเลย
ครับครับครับเออตอนตอนนี้ก็เลยยังไม่มีแผนถูกไหมฮะ
ครับผม ก็เลยพอขู่ถ้าเกิดคนป่วย มากๆไม่ไม่ให้เนี่ยคนที่สบายดีคงคงไม่ให้เหมือนกันนะครับ
อืมครับครับ